วันนี้พามากินบะหมี่หยกบะหมี่ไข่เราทำขึ้นเอง แล้วก็เกี๊ยวกรอบสุดเลยจ้ะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำกันเลยนะจ้า จ้ะสิมาเฮ็ดบะหมี่ไข่ ไม่ใช่ทำขนมจ้ะทำบะหมี่ไข่ ใช้แป้งอเนกประสงค์เนาะครึ่งกิโล ไข่จะห้าฟองเขาสิใส่แต่หม้อตัวนี้เนาะมันนวดให้เฮาประมาณสี่สิบนาทีแล้วเฮาก็สิเอาออก สีเฮ็ดสองสองเลยจ้ะเป็นบะหมี่หยกน้ำส่วนบะหมี่หยกเราก็จะใช้ความเขียวจากใบกระเทียมป่าเด้อจ้ะโอเคจ้ะเราก็จะทำหมี่เหลืองไข่ก่อนจ้าอันดับแรก สตาร์ทแล้วจ้ะเราก็จะใส่แป้งมันไปสองช้อนนะจ๊ะสองช้อนพุ่นๆนั่นแหละเป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยปิดค่อยมาดูผลงานโอเคจ้ะคิดว่าได้และล่ะเพราะว่าถ้าเฮาปั่นมันต่อไปมันจะเป็นแล้วมันสิอบ automatic ไปเลยเราก็จะเอาออกจ้ะต่อไปจ้ะส่วนบะหมี่หยกเราจะใส่ไข่สองจ้ะสองฟองน้ำคั้นกระเทียมจ้ะเพื่อทำบะหมี่หยกโอเคเขากับสีสตาร์ทด้วยจ้ะเพื่อบ่ให้มันขี้ฝุ่นบ่แม่นแป้งมันปิวจ้ะเราจะต้องปิดขั้นตอนนี้โอเคแล้วจ้ะแป้งของเราก็ได้ที่แล้วเราก็จะใช้เครื่องทุ่นแรงของเราจ้ะมักสิมีเส้นใหญ่เส้นน้อยเส้นนั่นเส้นนี้ก็ว่ากันไปเราก็ปรับปรับไปว่าเราสิเอาเส้นแบบใดโอเคจ้าตอนนี้เราก็สิมารีดแป้งแล้วจ้ะโอ้ยอยากรีดซ้ายรีดขวาเราจะทำเกี๊ยวด้วยจ้ะอันนี้ยังบางกว่าพ่อได้จ้าเราก็จะปรับเข้าไปอีกมันไม่หมองปรับมันอยู่ได้จ้ะโอเคให้มันเส้นน้อยๆบางๆ บางเท่าไหร่ยิ่งดีจ้า คนถนัดใส่ อันนี้เป็นบะหมี่เหลืองไข่นะจ้ะ นี่จ้ะ แป้งจะบางเฉียดมากเราก็สามารถทำเกี๊ยวได้เลยเด้อจ้ะ นี่จ้ะ บัดนี้เฮาสิมาตัดให้เบิ่งเด้อจ้ะ ตอนนี้เฮาสิมาตัดเป็นเส้นบะหมี่แล้วเด้อจ้ะ นี่จ้ะ สะดวกสบาย หม้อนวดเราก็มีเครื่องทำ บะหมี่เราก็มี เคจ้ะ นี่จ้ะ บางเฉียบมากแล้วเราก็จะทำเส้นใหญ่ด้วยจ้ะ ประมาณนี้แหละจ้ะ ส่วนตัวนี้เราจะทำเส้นใหญ่หน่อยจ้ะ โอเคจ้ะ อันนี้เป็นหมี่ยกนะจ้ะนี่ อันนี้เป็นเส้นเล็กนะจ้ะ บะหมี่หยกนี่เขาอยากเอาตากนะจ้ะ โอเคจ้ะ ทั้งบะหมี่ไข่บะหมี่หยกของเราก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะส่วนอันนี้ที่ไม่ได้จับเราก็จะต้มเลยจ้ะ น้ำเดือดแล้วจ้ะ ก็จะใส่ไปเลย เดี๋ยวมันสุกมันก็ลอยขึ้นเองเลยจ้ะ ลอยขึ้นทันควัน สุกแล้วจ้ะ เห็นแล้วนาเฮ็ดสลิงเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นอกน้ำเย็น ต้มปนเปกันไปหมด โอ้เวียนหัว ที่เหลือนี่ก็ ใส่ไปให้หมดเลยจ้ะ ไม่ต้องเอาไว้ ส่วนที่เหลือจ้ะ เราก็เอามาเป็นเกี๊ยวทอดจ้ะ เกี๊ยวทอดกรอบๆ ดูจ้าเกี๊ยวทอดกรอบของเราจะไม่บางเกินไปแล้วก็ไม่หนาเกินไป เพราะแม่นบางจนว่า ผู้ซึกว่ากินกระดาษเข้าไปเนาะ โอเค หลังเห็ดขนมจีบพ่อ เครื่องเอียงกับ มีเห็ดเบิดเครื่องนวดเครื่องรีด ทุกอย่างมีพร้อมสับ โอเคจ้ะอยากสิทอดแคบหมูสักหน่อย กินกับก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ทอดน้อยเดียวเองได้น่ะ ผู้ฟงเต็มเลย เสียดายวันนี้ไม่ได้ทำก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ โอเคจ้าเป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยแคบหมูของเราแล้วก็เกี๊ยวกรอบของเราก็เสร็จสับเรียบร้อยจ้า เอาไว้พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า